ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2022 สัญญา 3 ปีป็อกบาจ่อ return ยูเวนตุสภาค 2 แมนยูว่าไงโตลิโซยันสนลุยพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลว่าไงบาเยิร์นยื่นข้อเสนอทาบทามมาเน่หนแรกแล้ว เซียนตัดเซียนกิจกรรมสำหรับคอบอลยูฟ่า X365 ร่วมทายผลบอลเก็บคะแนนเพื่อตามหาเซียนที่แม่นที่สุดลุ้นเสื้อทีมรักลิขสิทธิ์แท้และเงินรางวัล 10,000 บาทร่วมกิจกรรมได้ที่ LINE @UFAX365 ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น สัญญา 3 ปีป็อกบาจ่อ return ยูเวนตุสภาค 2 ปอพ็อกบาอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ลงเอยกับต้นสังกัดเดิมในลีกมักกะโรนีเต็มทีแล้วนะครับหลังจากที่ยูเวนตุสเสนอสัญญาให้ 3 ปีและยินดีเปย์ค่าแรงให้กับเขารับทรัพย์ในระดับท็อปกับพ่อค้าแข้งทีมม้าลายปอพ็อกบาดาวเตะเฟรนช์แมนสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวนะครับเนื่องจากหมดสัญญากับผีแดงเป็นที่เรียบร้อยและจากที่คาดกันว่าเขาได้รับความสนใจจากยูเวนตุสล่าสุดก็มีแนวโน้มว่าเจ้าตัวจะหวนกลับไปรับใช้สโมสรแห่งตูรินอีกรอบนะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามตลอด 4 ปีในคราวแรกที่สวมยูนิฟอร์มสีขาวดำล่ะครับ และจากสถานการณ์ล่าสุดสกายสปอร์ตก็รายงานว่าราฟาเอล่า ปิเมนตาซึ่งทำหน้าที่เอเจนต์ให้กับปอพ็อกบาแทนที่ของมิโนเรโอล่าผู้ล่วงลับเจรจากับยูเวนตุสได้อย่างราบรื่นไร้อุปสรรคโดยที่ทีมม้าลายหวังจะสัญญากับอดีตสตาร์ดังเป็นเวลา 3 ปีนะครับและยินดีประเคนค่าแรงให้กับเขาอย่างงามเป็นลำดับต้นๆของสโมสรโดยเชื่อกันว่าทุกอย่างจะลงเอยในเร็วๆนี้นะครับนอกจากยูเวนตุสแล้วเรอัลมาดริดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ถูกระบุว่าสนใจจะสัญญากับป็อกบาเช่นเดียวกันแต่คาดว่านักเตะมีใจให้กับทีมเก่าในอิตาลีมากกว่าจากที่เคยได้แชมป์เซเรียอา 4 ปีซ้อนแถมนักเตะในทีมม้าลายหลายคนก็ต่างเคยประกาศต้อนรับป็อกบาคืนถิ่นเก่ากันทั้งนั้นนะครับ แมนยูว่าไงโตลิโซยันสนลุยพรีเมียร์ลีก โกรองแตงโตลิโซมิดฟิลด์เลือดน้ำหอมระบุชัดเจนอยากลองย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมโวสนั่นสภาพร่างกายของตนตอนนี้ฟิตสุดๆโกรองแตงโตลิโซกองกลางชาวฝรั่งเศสที่กำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดเผยว่าตนมีความสนใจจะย้ายไปโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยเมื่อเร็วๆนี้บาเยิร์นประกาศอย่างเป็นทางการว่าโตลิโซจะอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาหลังจากหมดสัญญากับทีมในสิ้นเดือนนี้ทำให้มีกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลสองทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างสนใจจะเซ็นฟรีดาวเตะวัย 27 ปีเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาแหละครับและล่าสุดอดีตแข้งโอลิมปิกลียงก็ไม่ผิดโอกาสที่จะย้ายไปสัมผัสบรรยากาศของลีกสูงสุดอังกฤษผมมีความสนใจจะย้ายไปเล่นที่อังกฤษเพราะด้วยความเข้มข้นของเกมที่นั่นแต่ผมก็ไม่ปฏิเสธลีกอื่นๆเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าปัญหาของผมอยู่ที่เรื่องสภาพจิตใจมากกว่าสภาพร่างกาย และตอนนี้ผมก็มีความมั่นใจระดับ 5,000% เลยว่า สภาพร่างกายของผมกลับมาอยู่ในระดับที่ดีที่สุดอีกครั้ง ผมจะซ้อมอย่างหนักตลอด1เดือนนี้ เพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ โตลิโซกล่าวกับเลกิฟสื่อในบ้านเกิดแล้วครับ และถึงแม้โตลิโซจะมีปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าอย่างหนักในระยะหลัง แต่เจ้าตัวยังคงมั่นใจจากคำให้สัมภาษณ์นะครับ ว่าตนจะกลับมาเล่นได้อย่างเต็มศักยภาพอีกครั้ง ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่อยู่กับบาเยิร์นนั้น โตลิโซลงเล่นมาทั้งสิ้น 118 นัด และทำได้ 21 ประตูนะครับ ลิเวอร์พูลว่าไงบาเยิร์นยื่นข้อเสนอทาบทามมาเน่หนแรกแล้วสกายสปอร์ตเยอรมันสื่อกีฬาของเมืองเบียร์ระบุว่าบาเยิร์นยื่นข้อเสนอจีบซาดิโอมาเน่เป็นหนแรกแล้ว โดยพวกเขาพร้อมจ่ายค่าตัวในเบื้องต้นให้กับลิเวอร์พูลเป็นจำนวนเงิน 30 ล้านยูโร พร้อมกับมีออปชั่นจ่ายเพิ่มตามผลงานของดาวเตะชาวเซเนกัลเช่นกันแหละครับบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวซาดิโอมาเน่ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาเป็นครั้งแรก โดยพวกเขาพร้อมจะจ่ายเงินค่าตัวเบื้องต้นจำนวน 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,080 ล้านบาทตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์แหละครับ โดยมาเน่จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่เขาเลิกสัญญากับลิเวอร์พูลถึงกลางปีหน้าเท่านั้น ซึ่งบาเยิร์นคือทีมที่มีข่าวกับเจ้าตัวมากที่สุด โดยมาถึงขั้นเลยกันว่าแข้งชาวเซเนกัลกับสไตล์บาเยิร์นมิวนิกตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยสกายสปอร์ตเยอรมันเสริมว่าค่าตัวเบื้องต้นจำนวน 30 ล้านยูโรนั้น บาเยิร์นก็ใส่ออปชั่นไว้ด้วยนะครับ หากมาเน่สามารถทำงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ พวกเขาก็พร้อมจะจ่ายให้กับลิเวอร์พูลเพิ่มอีก 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 360 ล้านบาท โดยทางลิเวอร์พูลเคยเสียเงินไปแล้ว 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,428 ล้านบาท ในตอนที่เอามาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ